พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ขอใจคนที่ชอบทานอาหารเช้านะครับ วันนี้เราจะมาทำ Dutch Baby Pancake กันครับ มีอีกชื่อเรียกก็คือ German Pancake ครับ ซึ่ง Pancake ของเราในวันนี้นะครับ เราจะเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่ซอสสูตรโฮมเมดครับ ในการทำ Dutch Baby Pancake นะครับ เราจะต้องอุ่นกระทะให้ร้อนดีครับ วันนี้พลใช้ Cast Iron Pan ขนาด 8 นิ้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเตาอบครับ เตาอบของเราตั้งอุณหภูมิที่ 210 องศาเซลเซียสนะครับ ระหว่างรอให้กระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งแพนเค้กกันก่อนเลยครับ ในการทำ Dutch Baby Pancake นะครับสำคัญมากๆก็คือส่วนประกอบต้องอยู่ที่อุณหภูมิห้องโดยเฉพาะไข่และนมนะครับ ให้นำออกจากตู้เย็นสัก 20 นาทีก่อนที่เราใช้งานครับ ส่วนประกอบทุกอย่างนะครับ เราใช้เครื่องปั่นน้ำก็ได้ หรือใส่ในกระบอกผสมนะครับ แล้วก็ใช้ Handheld Blender ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนะครับ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลา วันนี้พลใช้เป็นตัว Vanilla Flavor Premium ของ McCormick นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว Imitation นะครับ แต่ส่วนประกอบทุกอย่างที่ใช้ทำตัวนี้ครับมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย แล้วก็ได้กลิ่นหอมของวานิลาที่ชัดเจนนะครับ เราใส่แค่ครึ่งช้อนชาเอาอยู่แล้วครับ ส่วนประกอบของเราทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ปั่นครับผม ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนดีแล้วนะครับ ใส่เนยลงไปในกระทะร้อนๆนะครับ เนยละลายดีแล้วนะครับ ใส่ส่วนประกอบแพนเค้กตามลงไปครับนำเข้าเตาอบครับ เราอบ Dutch Baby Pancake นะครับ ด้วยอุณหภูมิ 210 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาทีครับ หลังจากนั้นลดไฟลงเหลือ 180 อบต่ออีก 2 นาที ระหว่างนี้เราจะมาทำซอสสตรอเบอรี่แบบโฮมเมดง่ายๆกันครับ ในการทำซอสนะครับสตรอเบอรี่แช่แข็ง เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยความร้อนต่ำๆก่อน หรือว่าถ้าเพื่อนๆกลัวว่ามันจะไหม้นะครับ เรานำเข้าไมโครเวฟก่อนก็ได้เขย่าหม้อของเราเบาๆนะครับ ให้น้ำแข็งละลายครับ พอเริ่มนุ่มขึ้นนะครับเนี่ยฮะใช้ส้อมหรือที่บดมันนะครับ กดให้เนื้อเขาแตกนะครับ เพิ่มความหวานนะครับ น้ำตาลทรายครับปกตินะครับเวลาที่เราทำซอสแบบนี้ใช้ผลไม้แช่แข็งนะครับ บางทีรสชาติหรือกลิ่นหอมจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ วันนี้พลมีตัวช่วยครับ Strawberry Extract ของ McCormick ครับ ใส่ประมาณเศษ1/4ช้อนชาก็พอแล้วครับพลมีส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดเล็กน้อยนะครับ เราผสมด้วยน้ำสะอาดครับ พอให้เจือจางได้นะครับ ใส่ส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำลงไปครับ ซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการให้เนียนนะครับสามารถนำไปปั่นแล้วก็กรองเมล็ดออกได้แต่ของพลใช้แบบนี้เลยครับเดี๋ยวเรานำซอสออกมาพักให้เย็นลงนะครับซึ่งตอนนี้แพนเค้กของเราครบ15นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะลดไฟแล้วก็อบต่อ2นาทีครับ สักพักหนึ่งนะครับตัวแพนเค้กจะยุบลงไม่ต้องห่วงนะครับเป็นธรรมชาติของเขาครับโรยน้ำตาลไอซิ่งครับผมเราสามารถเลือกอบเป็นกระทะเล็กๆนะครับเพื่อให้เป็นขนาดพอดี1คนรับประทานก็ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นๆและจัดเสิร์ฟครับสามารถเสิร์ฟกับสตรอเบอรี่สดได้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาหารเช้านะครับที่เราสามารถทำแบ่งปันกันในครอบครัวได้ลองทำกันดูครับ Dutch Baby Pancake ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ